ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมหยิบช่อง AHLEX Up อยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับ จะเป็นอย่างไรเมื่อในทีมมีตัวละครจากอนิเมะ Dragon Ball ถึง หก คนนะครับท่านผู้ชมนี่เลยมีฟรีเซอร์ โงกุน เบจิต้า แล้วก็เบจิต้าล่างซูเปอร์ไซย่านะครับ แล้วก็เซล แล้วก็ตัวนี้ผมจำไม่ได้โบลี่นะเขาเขียนว่าโบลี่นะครับ พี่ชายโกคูหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ มาดูกัน หก คนจาก Dragon Ball ท่านผู้ชม จะสนุกกันแค่ไหนในคลิปนี้ไปชมกันเลยครับ มาดูกันว่าแอนิเมชันของตัวละครเนี่ยจะเหมือนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไปลุย มาครับผม คิกออฟ ทำไมตอนเลือกเสื้อมันเป็นเสื้ออีกรูปหนึ่งวะ ทำไมพอลงมาเล่นแม่ง
甘いわね。
ไม่เปลี่ยนให้วะเนี่ย อ่ะรอเลย เต็มพอดี โบลี่ พี่ชายโกคูหรือเปล่า ก็ทั้งหมดในคลิปนี้เคยออกคลิปไปแล้วแหละนะครับท่านผู้ชม แต่เป็นคลิปที่รวมในม็อดอ่าของตัวละครอนิเมะเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ โดยคลิปนี้ผมหยิบ เข้ามาใส่ให้มันอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับ ว้าว ตัวที่ยังไม่เคยออกคลิปเลยนี่น่าจะเป็นฟรีเซอร์นะครับ ฟาว โอ้โห สลาตันผันแปร
トルネード。
ทำไมตอนเลือกท่ามึงมีเวลหนึ่งด้วยวะ <laughs> พอลงมาเล่นมึงไม่มีอ่ะ อะไรวะหน้า มาเซล จัดไป
無限
อากิโคตรเหนียวนะบอกเลยโอ้แต่เข้าอ่ะ เหนียวจริงอากิอ่ะ
強い者には従うべきだ。
มาแค่หน้าเสียดาย <laughs> ถ้ามาทั้งตัวเลยนี่น่าจะเท่นะครับ มาโงกุล ซุปเปอร์ไซย่า บลู
任せて。よーし。無限
หัดไร้ขอบเขต เรียบร้อย ทำร้ายผู้หญิงเกินไปเปล่าวะ
当然の結果だ。
มาเบจิต้า โอ้โห
両者とも調子が良さそうです。
เทเรส
アイアンボール。
กำแพงเหล็ก
ここは止めた。
มาเริ่มใหม่เบจิต้า ซูเปอร์ไซยาบลู
凄まじい威力だ。
無限座
ปิวไปซะ
ゴール。
決まったな。
มาฟิเซอร์ ตัวใหม่ยังไม่เคยออกคลิปเลย จัดไป เป็นซูเมโอกะ <laughs> เขียนไม่เหมือนเลย แล้วมาแค่หน้าไงประเด็นอะ
無限座
キーパーナイスセーブだ。
ไม่เข้าอ่ะ อะไรวะ
よし。
โอ้โห ชาร์จปุ๊บยิงปั๊บเลยอีหนู
水星シュート。
凄まじい威力
ว้าว ยิงต่อด้วยนัตสึมิ
ローズフラッシュ。
วี ทู ด้วยเป็นไง รับได้ไหมเนี่ย น่าจะได้แหละ ยิงไกลอยู่
止める。デスティニークラウド。
สวย
キーパーナイスセーブだ。
มาเดี๋ยวเจอเบจิต้าหน้าเผา นี่ไงดูหน้าขาวแป้นเลยเบจิต้า
なん
อ้าว โดนยิงสวนสลาตันผันแปร
バックトルネード。
โอ้โห ดูมันเปิด เปิดพร้อมกันสามคนน่ะท่านผู้ชม
ゴッドハンド。
ว้าว หัตเทวะ
止めた。
行くぞ。
ชาร์จรอเลย
リフレクトバスター。
強烈な必殺シュート。
無限座ハンド。
ไม่เข้า
キーパー止めた。
行くぞ。
มา ตัวนอกเรื่องหน่อยแล้วกัน อูคิ มีใครประสานไหม ไม่มี ยิง นี่คือท่าไม้ตายที่แท้จริงของฉัน Wolf Legends
強烈な必殺シュート。
無限座ハン
หัดไร้ขอบเขต ปลิวไปซะอากิ
決まった。
ド。今よ。よっ、玉乗りピエロン。
これは止められない。
มาเซล
みんな頑張って。
อุกิอุกิจำได้จำได้แต่อูกี้อูกี้อ่ะท่าเนี้ย
なんというシュートだ。
แบบกดไม่ทัน
なんとシュートチェインです。
無限座ハンド。
決まった。これは圧倒的だ。
โอ้โห สงสารผู้หญิงแล้ว ทำร้ายผู้หญิงเกินไปปะเนี่ย หายแล้วมันเปิดสวน
前半終了目前。
เทเรส บอลมา
アイアンボール。
ここは止めた。
มา เบจิต้า
サッカーっていいよね。
วามอส วามอส
強烈な必殺シュート。
ภาษาสเปน
無限座ハンド。
ゴール。
行くぜ。今だ。
ไปไหนละจ้าตัวเล็ก
裁きの鉄槌。
まさに鉄壁のディフェンス。
行くぞ。よし。
เป็นทำชิ่งกันเร็วจังวะ
彗星シュート。
なんというシュートだ。
止める。シャイニングホール。
さあロスタイムに入りました。
มา ฟิเซอร์ ก่อนหมดครึ่งแรก จัดไป ไวเวิร์นขย่ำ
凄まじい威力だ。
無限座。
キーパー止めた。
行くぞ。よしよし。
เฮ้ย ไม่หมดเหรอ สามสิบนาทีโคตรนานโอ้ถ้าชาร์จเมื่อกี้ถึงเวลสามอยู่นะเนี่ย คิดว่าจะหมด
ここで
ไม่หมดเฉย โอเค สักที มา เบจิต้า
一方的な試合になってきました。
ヘッドバズーカ。
เบจิต้าหน้าขาวแป้น
なんというシュートだ。
正義の鉄拳。はあ。
キーパー止め。一方的な試合になってきました。
リフレクトバスター。
凄まじい威力だ。
無限座。
キーパー止めた。
行くぞ。よし。おう。よし。
เฮ้ย เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย อันติมึงนานจัง
水星シュート。
強烈な必殺シュート。
ลองไม่ใช้ท่าดิ
止める。
เอ้า เชี่ยเข้าเฉย <laughs> นึกว่าจะรับได้ มา โห ลูกแม่งยังกากเลย ไปยิงต่อด้วยเซลล์ เอาไม่ได้สูงไป <laughs> โอ้โห อุตส่าห์วิ่งไปข้างหลัง
ゴッドハンド。
โห แค่หัดเทวะ เรียบร้อย
決まった。
今よ。
โอ้โห เวลหนึ่ง
ローズフラッシュ。
なんというシュートだ。
มา สนองให้ เวลสาม จัดไป
止める。デスティニークラウド。
キーパーナイスセーブだ。
มา เบจิต้า สั่งให้เบจิต้ายิง มาโฮโร่มึงจะถอยไปไหนอ่ะ เออ ไปยิงข้างหน้าไป โอ้ท่านี้ก็ลูกสูงอีกอ่ะ ยิงไม่ทันอีก เรียบร้อย <laughs> เปิดตึงมาสามเลย
無限座。
ปลิวไปซะ
決まった。
通さないっす。
今よ。
บังอาจสู้กับพี่บิ๊กเบิ้มไม่ได้หรอก อีหนู โหพี่อ้วนก็เล่นแรงเกิน มาฟิเซอร์อีกครั้งหนึ่ง ดาบบรรพบุรุษ
ライホート
強烈な必殺シュート。
無限座ハン
อุ้ย ไม่เข้าว่ะ
キーパーと一方的な試合になってきました。
โอ้โห
ド。今よ。
ไอสัตว์ เกิน
ローズ
พี่ก็เลี้ยงเข้าไปเกิน
強烈な必殺シュート。
止める。デスティニークラウド。
キーパー止めた。
บอกเลยถ้าถ้าไม่ตายตัวนี้โคตรโหดนะครับ
しつこいな。
ตัดกำลังอากิไป
ヘッドバズーカ。
なんというシュートだ。
正義の鉄拳。
หมัดเหล็กคุณธรรม ใช้แค่หาเทวะก็น่าจะรับได้แล้วนะ อะไรที่มันเปลืองๆนี่ใช้อย่างเลย นี่จงออกมา ร่างอวตารของเซลล์
家のダラマンガラス。ダンシングゴースト。
ここは鮮やかにと一方的な試合になってきました。
จัดไปเวลสองพอ
強烈な必殺シュート。
正義の鉄拳。
กระแทกหน้าเลย ทำถึงมาก
行くぞ。バックトルネード。
ลาตันผันแปร
なんというシュートだ。
止める。シャイニングホール。
キーパーナイ
คลิปนี้เล่นสบายเลย เพราะว่าไม่ได้เจอทีมโหดๆนะครับ ไม่ได้เจอลูกยิงที่มันหนักๆนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะ ยิงแหลกอยู่สำหรับ ดราก้อนบอลของเรา คลิปหน้าผมว่าจะทำนารูโตะต่ออยู่นะครับ แต่ว่าต้องไปหา mod ก่อน หามารวมกันก่อน ไม่รู้ว่าได้กี่ตัว แต่ที่เล่นผ่านๆมาแบบ แยกคลิปกันอะมันได้หลายตัวอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเอามารวมๆกัน ในคลิปเดียวเลย เหมือน เอ่อดราก้อนบอลนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะ ผมว่าน่าจะเยอะกว่าดราก้อนบอลอยู่นะ นารูโตะอ่ะ เอ้า เมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลย
行くわよ。
邪魔をするな。
มา จงออกมา ร่างอวตารของเซลล์
ダラマンガラス。ダンシングゴースト。
これは止められない。
บูคิทันไหม สวย
甘いわ。
スノーエンジェル。
มาปิดฉากด้วยฟรีเซอร์ หมดเวลาแล้ว ปล่อยเลย ดาบบรรพบุรุษ ขัดไร้ขอบเขต เข้าสักที ยิงมา สามสี่ รอบ ฟรีเซอร์ ไอ้เหี้ยโคตรหานะ เอาจริง สิบแล้วเหรอ ยิงเพลินๆนี่ไปสิบประตูแล้วนะ โอเค จบเกมครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้เล่นจากอนิเมะ Dragon Ball นะครับผมมี หก คนเนาะคลิปนี้ก็ถือว่ามันใช้ได้เลย ยิงไม่รู้ยิงไปกี่ครั้งอ่ะแต่ได้มาสิบประตูอ่ะแต่ผมมองว่ามัน mod เนี้ยไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่อ่ะตัวละครอ่ะถ้ายกให้ความเหมือนในที่สุดในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าบลูนะครับตัวนี้นะครับที่แอนิเมชันมันเหมือนสุดๆนะส่วนแอนิเมชันของตัวละครตัวอื่นไม่ค่อยเหมือนนะอ่ะก็จบไปแล้วเหมือนเดิมจะไม่มีการสอนลงสอนโหลดอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจากลากันนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมกระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ